มารับชมกันดีกว่าข้อมูลอย่างเป็นทางการของโกคูร่าง ui นั้นมีความสามารถนะครับแล้วก็มีความพิเศษอะไรกันบ้าง สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลซูเปอร์ทั้งหลายนะครับแน่นอนแหละครับว่าวันนี้เราก็ยังอยู่กับดราก้อนบอลซูเปอร์เหมือนเดิมแต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับข้อมูลนะครับความสามารถของโกคู ui ร่างสมบูรณ์อย่างเป็นทางการนะครับโอเคแหละหลายคนอาจจะรู้นะครับว่าร่าง ui นั้นมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับซึ่งอันนั้นมันก็ยังเป็นข้อมูลเก่าแต่ปัจจุบันนี้นะครับร่าง ui ที่เวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยได้เปิดเผยออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นพลังหรืออะไรต่างๆวันนี้นะครับก็เลยจะเป็นการสรุปนะครับก็คือร่าง ui ของโกคูนั้นทำอะไรได้บ้างซึ่งเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการแล้วโอเคก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยสำหรับโกคูร่าง ui นั้นนะครับต้องบอกก่อนแล้วกันว่ามันมีชื่อเนี่ยมากมายเลยจึงทำให้นะครับหลายคนก็งงว่าไอ้ร่างหัวขาวๆหัวเงินเงินนี้เนี่ยหรือร่างหัวดำก็ตามทีไอ้พวกนี้นะครับมันเรียกว่าอะไรกันบ้างถ้าเอาตามต้นฉบับเลยนะครับภาษาญี่ปุ่นนะครับมันจะอ่านออกเสียงว่ามิกัตโตโนโกคุยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพวกเรานะครับก็คงจะไม่สามารถจะอ่านชื่อนี้ได้ตลอดเพราะว่ามันเป็นชื่อที่เรียกยากมากๆแต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วคนจะเรียกชื่อนี้เนี่ยมากที่สุดเลยก็คือร่าง Ultra Instinct นะครับหรือถ้าแปลเป็นไทยแบบตรงตัวเลยก็คือร่างสุดยอดสัญชาตญาณนะครับส่วนร่างอัตตานิยมที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันนะครับมันเป็นการแปลในช่วงแรกๆซึ่งถามว่ามันตรงไหมมันก็ไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจะเรียกก็เรียกได้นะครับก็คือเราก็รู้กันเองแหละว่าชื่อร่างอะไรก็คือมันมีหลายชื่อมากเลยไม่ว่าจะเป็นแก่นแท้อัตตานิยมหรือล่าสุดนี้นะครับที่มีการแปลเป็นภาษาไทยแบบถูกลิขสิทธิ์เลยนะครับจะเรียกร่างนี้ว่าร่างนำใจกายนำจิตคือแบบชื่อร่างนะครับไม่รู้นะครับว่าจะมีการไปนั่งสมาธิที่ไหนกันหรือเปล่านะครับแหมมันดูแบบเข้าวัดเข้าวาซะเหลือเกินแต่เป็นนั้นว่านะครับจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าชื่อร่างอะไรเนาะแต่เราจะเรียกย่อๆนะในคลิปนี้ว่าโกคูร่าง ui ซึ่งจุดเด่นๆเลยนะครับของร่าง ui หรือเทคนิคการต่อสู้นี้นะครับก็คือการโจมตีแล้วก็การตั้งรับนะครับแบบ automatic ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับคิดว่า automatic ที่ผมหมายถึงเนี่ยหมายถึงมอเตอร์ไซค์บึ้นๆนะครับที่เราบิดทีนึงแล้วก็ auto ไปเลยนะครับคนละแบบกันก็คือ automatic ที่ผมหมายถึงการถูกโจมตีนะครับแล้วก็ร่างกายนะครับมันจะหลบการโจมตีนั่นเองนะครับโดยอัตโนมัติเลยนะครับถ้ายกตัวอย่างแบบเข้าใจง่ายสุดๆเลยก็คือสมมุตินะครับผมกำลังต่อยกับคนคนหนึ่งคนนั้นต่อยขวามาผมก็หลบซ้ายใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมนั้นต้องหลบซ้ายไม่งั้นโดนต่อยแต่เมื่อโกคูเป็นร่าง ui แล้วเขาไม่ได้คิดอะไรนะครับในการต่อสู้นะครับร่างกายมันหลบไปเองอัตโนมัติและสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับเกี่ยวกับร่าง ui นะครับเกี่ยวกับการตั้งรับก็คือ ร่าง ui นั้นนะครับเมื่อถูกต่อยมาแบบว่าบางทีมันก็ไม่ได้หลบนะครับเมื่อถูกต่อยมาปั๊บร่างกายนะครับก็จะแข็งโป๊กนะครับหรือว่ามีระบบป้องกันเป็น autopilot เลยสามารถป้องกันนะครับการโจมตีนั้นได้นะครับก็เหมือนโมโร่นั่นแหละที่มันต่อยมาทางด้านของโกคูแขนของมันก็หักลงไปเลยนะครับเพราะว่าร่างกายของโกคูนั้นนะครับอยู่ดีๆนะครับมันก็แข็งโป๊กขึ้นมาบางส่วนเลยนะครับหากใครติดตาม Attack on Titan มันก็จะเหมือนไททันเกราะ feel ประมาณนั้นเลยนั่นแหละฮะส่วนเรื่องพลังการโจมตีของร่าง ui นั้นอันนี้ก็สุดๆด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่านะครับร่างกายที่มันได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนักเลยก็คือมันเป็นพลังระดับทวยเทพนั่นแหละครับพอร่างกายเนี่ยได้รับการฝึกฝนที่มันหนักมากๆจึงทำให้นะครับร่างกายก็จะมีความแข็งแกร่งที่มากกว่าปกติคุณนะครับสามารถควบคุมพลังระดับเทวดาได้นะครับเรื่องความแข็งแกร่งการโจมตีไม่ว่าจะเป็นการต่อยการเตะหรือการยิงพลังในการโจมตีนะครับจะทวีคูณมหาศาลการโจมตีที่มันมากขึ้นไปกว่าเดิมโดยหลักๆเราก็จะเห็นชัดเจนเลยแหละครับว่าการต่อยนั้นนะครับก็จะเป็นการต่อยที่แบบเร็วมากๆเลยหรือบางทีนะครับการเคลื่อนไหวนะครับโกคูไม่ได้ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาในการเคลื่อนไหวแต่โกคูนะครับสามารถไปไหนมาไหนได้แบบโคตรจะไวเลยนะครับเหมือนกับเขาเนี่ยใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาไปที่นู่นที่นี่นะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับเขาใช้การเคลื่อนไหวที่มันโคตรเร็วของเขาในการที่ว่าเดินทางไปไหนมาไหนอย่างเช่นการบินรอบโลกนะครับที่ปะทะกับโมโรหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นแหละครับมันเป็นความไวที่แบบโคตรจะเวอร์วังนะครับเกินกว่าที่ตามนุษย์จะสามารถมองเห็นได้ ซึ่งหลายคนจะเห็นว่าในคลิปนี้นะครับผมจะพูดว่าพลังแห่งเทพพลังแห่งทวยเทพนะครับหรือว่าพลังแห่งเทวดาจะพูดบ่อยมากๆเลยนะครับเป็นเพราะว่าไอ้พลังตรงนี้นะครับมันมีผลกระทบนะครับหากคุณเนี่ยไม่ได้ฝึกฝนมากเพียงพอคืออยู่ดีๆนะครับคุณไปเอาพลังนี้ยัดใส่ร่างกายตัวเองนะครับก็จะยับแม่ยับเหมือนโมโร่เลยเนื่องจากว่านะครับมันเป็นพลังระดับเทวดานะครับคนปกติถ้าไม่ได้รับการฝึกฝนเลยนะครับก็จะไม่สามารถนะครับที่จะรับพลังนี้ไหวจึงทำให้นะครับการที่ว่าคนนึงจะกลายเป็นร่าง ui ได้นะครับแบบฝึกฝนนะครับจะต้องเป็นคนที่ฝึกฝนมาอย่างหนักฝึกฝนมาโดยตลอดเลยนะครับแบบว่าอยู่ดีๆนะครับคิดว่าฝึกแล้วนอนนอนแล้วฝึกนะครับมันจะสามารถเป็นร่าง ui ได้มันคงจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แน่นอนแต่ว่านะครับแค่การฝึกอย่างเดียวนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เป็นร่าง ui ได้เหมือนกันนะดูอย่างเบจิต้าสิครับฝึกแล้วยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับเนื่องจากว่ามันต้องอยู่ที่กระบวนการคิดด้วยนะครับแล้วก็แนวทางด้วยนะครับมันจะต้องเข้ากับการเป็นร่าง ui ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็ทั้งหมดนี้นะครับที่ผมพูดมาคุณจะเห็นเลยใช่ไหมล่ะครับว่าการโจมตีระดับ ui นั้นนะครับเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยกับข้อเสียนะครับโดยร่างกายของคุณจะต้องแบกรับภาระนี้ให้มันไหวจริงๆคือตอนนี้เราเห็นนะครับภาพที่สวยหรูของโกคูในการที่เขาเป็น ui ได้แบบเปิดปิดนะครับอยากจะเป็นก็เป็นนะครับอยากไม่เป็นนะครับก็สามารถออกจากสภาวะนั้นได้เลยแต่อย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับกว่าที่โกคูจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับเขาเป็นแต่ละครั้งนะครับเป็นอะไรที่มันยากลำบากมากเลยนะครับแล้วก็หลุดสภาวะนี้บ่อยมากๆเราก็ต้องไปเฝ้ารอลุ้นดูเลยครับว่านะครับจะมีเหตุการณ์หรือจะมีอะไรหรือเปล่านะครับที่ทำให้โกคูนั้นหลุดจากสภาวะนี้ไปได้นะครับในอนาคตและตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าการต่อสู้ของโกคูนั้นนะครับเป็นอะไรที่มัน flexible มากๆก็คือเป็นอะไรที่แบบโคตรจะมั่นคงเลยในการต่อสู้ คือการที่เขานะครับดูเสียท่ากับโมโร่ในคราวนี้นะครับเป็นเพราะว่าเจ้าโมโร่นั้นเนี่ยมันดันรวมร่างตัวเองเข้าไปนะครับกับโลก ซึ่งโกคูนั้นนะครับไม่อยากทำร้ายโลกอยู่แล้วนะครับแต่การที่เขานะครับจะสามารถปกป้องหรือรักษาโลกนี้ได้ คือการฆ่าโมโร่เท่านั้นนะครับแต่ว่าการฆ่าโมโร่มันก็มีผลกระทบมาก็คือโลกจะแตกสลาย และจะเป็นผลกระทบนะครับทำให้จักรวาลแตกไปด้วย มันเป็นเพราะความหยิ่งผยองนะครับแล้วก็ความที่ว่าโกคูนั้นนะครับอยู่ดีๆพี่แกก็อยากให้โมโร่นั้นกลับตัวกลับใจ มันก็เป็นข้อเสียหลักๆของโกคูนะครับคือขี้เกียจด่าและด่าไม่รู้จะด่ายังไงแล้ว แต่เป็นนั้นว่านะครับร่าง ui นี้นะครับผมเชื่อว่ามันก็น่าจะมีอะไรนะครับที่แอบไว้อยู่ก็คือมีอะไรที่พวกเรานะครับน่าจะเซอร์ไพรส์อีกไม่มากก็น้อยในตอนจบนะครับของมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ตอนต่อไปเลย เราก็ต้องมาเฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนหน้า และอันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับร่าง ui นะครับที่แบบว่ามีการปล่อยมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ หากใครยังมีข้อสงสัยอะไรนะครับเกี่ยวกับไอ้ร่างนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับถ้ามันเป็นประเด็นที่แบบเอ้ยเดี๋ยวทำคลิปต่อได้นะครับก็คงจะทำให้ทุกคนได้รับชมกันต่อ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับคอมเมนต์ใต้นี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับได้ สอง ช่องทางเลย และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage เหมือนเดิม ฝากไว้ด้วยละกันนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ หรือกด See First นะครับหากรับชมผ่าน Facebook สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอตัวไปแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ